สวีดัสสวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าทุกท่านค่ะผมแพลวกับช่อง Jirapat Modsaeng สบายดีกันไหมคะวันนี้นะคะแพลวก็จะมา cast เกมอีกแล้ว แพลวแพลวแพลวเก็บหมวกได้ครบสามอันแล้วแล้วก็หน้ากากครบยี่สิบอันแล้ว ไปดูตัวกันเลย ตัวแพรเป็นตัวผู้หญิง อันนี้ตัวผู้ชาย แต่ไม่ใช้แล้วใช้ตัวผู้หญิง แล้วก็มีสเก็ตเข้ามาใหม่ด้วย น่าจะเป็นไอสเก็ตมั้ง ไม่เป็นการไม่เสียเวลา เราไปเริ่มเล่นกันเลย ไม่เป็นการไม่เสียเวลานะคะ ไปเลยเลย ปี๊ด ตอนแรกก็ยังไม่มีอะไรมากนะคะ แต่พอเริ่มเริ่มเร็วขึ้นมันก็จะยาก ถ้าเริ่มไปไกลแล้วเนี่ยมันจะเริ่มยากนะคะ ต้องเราเราต้องเก็บเงินนะคะ เก็บเงินให้ได้เยอะที่สุดเพื่อนำคนอื่นนะคะ ดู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  ขึ้นที่สูง ฮ่าฮ่า ฉันขอตังค์นะ ฉันเอาตังค์ไปกินข้าว เอาตังค์หมด เอ้ยไม่ใช่แม่เหล็กหมด พูดติดอ่าง ตุ๊บ กระโดดข้ามรถไฟอ่ะฉันเทพปะ ชึบชึบเนี่ยเออเอ้ยลืม หมดแล้วเสียว เราได้เครื่องไปแล้วเอ้ย ใช่หรือเปล่าไม่รู้ เครื่องพ่นสีขึ้นบนเนาะ ได้แม่เหล็กดูดโดดตังมาอีกแล้วนะคะ อะอะ จะข้ามไปฝั่งโน้นอ่ะ ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเริ่มใหม่อีกที ได้เงินกี่บาท ได้เงินเอ่อ สองร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนะคะ ก็ซิลล่า อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อของ มีอะไรบ้างนะ เราไปเล่นอีกรอบกันเลย เฮ้ย ปี๊ด หนูว่านะในอันเนี้ย ตัวนำน่าจะเป็นใครไม่ได้นอกจากตัวผู้ชาย ตัวผู้ชายที่เขาให้มาตอนแรกเลยอะน่าจะเป็นตัวนำที่ทำให้แก๊ง แก๊งพ่นเนี่ยโดน โดนตามล่ามั้ง ก็เดาๆนะ โอ๊ย เก็บของไม่ได้แล้ว ปิ้ง โดดข้ามรถไฟอ่ะ ฉันเก่งปะล่ะ อีเนี่ย เอ้ย คือ อีเนี่ย ตือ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  ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามหนูด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ให้หนูด้วยนะ อ้าว แม่เหล็กดูดตังหมดแล้ว เราจะอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ไล่ไปนะคะ แล้วก็แวบ แล้วก็โอ้เก็บไป <sighs> หายใจไม่ทัน เริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ชึบ กระโดดแล้วก็ปุ๊บ โอ้โห เท่มาก รถไฟทะลุจากกำแพง มันไม่พังก่อนเหรอ มันต้องพังก่อนไม่ใช่เหรอ สู้ เออตัง มันเริ่มเร็วแล้วค่ะ อีเดกระโดดได้ไหม ทันไหม เย่ทัน เออชึบชึบมีแม่เหล็ก เก็บแม่เหล็ก แสดงว่า ตอนนี้ต้องมีตังค์เยอะ ตึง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  เริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ จะไม่ทันแล้ว เอ้ย โอ๊ย ลืม ถ้าใครชอบ เป็นไงกันบ้าง นี่เราได้กีตาร์นะ เราได้เกียร์อะไรก็ไม่รู้ เป็นไงกันบ้างคะ กับการแคสเกมของหนูในครั้งนี้ ถ้าใครชอบท้าก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แพลวด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย